สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับนี่ครับได้โพสต์ ไอ จี ส่วนตัวว่าบริษัทฟอร์ซ่าสปอร์ตกรุ๊ปเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการย้ายทีมของแอนโทนีการย้ายทีมครั้งนี้ครับเอเย่นส่วนตัวของแอนโทนีจะได้รับส่วนแบ่งประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว โดยบริษัทฟอร์ซ่าสปอร์ตกรุ๊ปนะครับอ้างว่าเขาจะได้เงินส่วนแบ่งจำนวนเงิน ยี่สิบ ล้านปอนด์ โดยแอนโทนีครับก็ได้ออกมาโพสต์สวนฟอร์ซ่าสปอร์ตกรุ๊ปว่าบริษัทฟอร์ซ่าสปอร์ตกรุ๊ปไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่อย่างใด ผมขอให้คุณลบชื่อของผมในการย้ายทีมในครั้งนี้ออกด้วย ซึ่งบริษัทของพวกคุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเจรจาเรื่องการย้ายทีมระหว่างทั้งสองสโมสรด้วย จากการย้ายทีมครั้งนี้นะครับมีการโต้เถียงระหว่างแอนโทนีกับบริษัทฟอร์ซ่าสปอร์ตกรุ๊ปแต่เอเย่นส่วนตัวของแอนโทนีครับมีเพียงคนเดียวเท่านั้นคือจูเนียร์เปโดโซแต่ฟอร์ซ่าสปอร์ตกรุ๊ปได้อ้างว่าเขาประสานงานระหว่างแมนยูไนเต็ดกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก่อนที่จูเนียร์เปโดโซนี่จะมาคุยอีกที หลักๆแล้วนักเตะก็จะมีเอเย่นส่วนตัวของเขาเองนะครับเพราะว่าเงินส่วนแบ่งมันเยอะนั่นเองเลยไม่สามารถแบ่งกันลงตัวได้ และก็น่าจะมีปัญหากับแอนโทนีงานนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย